สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดใน ราศีพฤษภเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีพฤษภนะครับจึงเป็นแบ่ง ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับเป็นการอ่านดวงกว้างๆไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวนะครับเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้ สร้างความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริงนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับซึ่งเป็นพลังดวงในช่วงครึ่งเดือนแรกของกันยายน พุทธศักราช 2568 นี้นะครับก็มาดูกันนะครับก็ขอชาวราศีพฤษภตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพลังดวงดีๆเกี่ยวกับการงานนะครับในครึ่งเดือนแรกนี้ของกันยายนนะครับชาวราศีพฤษภนะครับ การงานของท่าน อาจจะยังต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาเดิมๆนะครับที่ยังมีเข้ามาให้กับชาวราศีพฤษภต้องรับมือต้องแก้ไขในช่วง ครึ่งเดือนแรกของนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามแม้ท่านจะเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับในการเดินหน้าเติบโตขออนุญาตนะครับในการที่จะ ปิด นะครับเพื่อ อาจจะถูกกำจัดถูกจำกัดในผู้ชมได้ด้วยนะครับเดอะเบอร์นะครับขออนุญาตปิดหน้าไพ่ไว้นิดหนึ่ง แม้ท่านจะเจอปัญหาต่างๆก็ตามท่านก็สามารถรับมือคลี่คลายแก้ไขได้อย่างรวดเร็วได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับรู้เส้นทางนี้ที่ไล่ในทิศทางที่ดีที่พร้อมจะพัฒนาขยายตัวขยายความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องเดอะเวอร์นะครับที่จะทำให้ท่านพบกับความสำเร็จที่จะทำให้นะครับสามถ้วยขึ้นมารองรับนะครับบอกถึงความสำเร็จที่จะทำให้ท่านเฉลิมฉลองความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีแม้ท่านจะเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ตามนะครับในครึ่งเดือนแรกของ กันยายนนี้ก็ตามนะครับแต่ก็เป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่สามารถจะรับมือได้ในทิศทางที่ดีทำให้ท่านสามารถพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการงานสายอาชีพใดๆของท่านนะครับการ ท่องเที่ยวการทัวร์ ทำอยู่กับบ้านก็ตามหรือทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่มีขยายตัวกว้างขวางอย่างรวดเร็วในทิศทางที่ดีหรือการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะครับก็มีโอกาสในการที่พัฒนาในความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับสู่ความสำเร็จแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จและก็ขยายตัวกว้างขวางที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับผลทางด้านเกษตรกรรมก็มีโอกาสในการที่จะได้รับความสำเร็จในการที่มีผลผลิตที่ดีๆนะครับที่สามารถ ขยายตัวส่งออกนอกได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับที่จะมีผลผลิตในทิศทางที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ที่เป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับผลตอบสนองในการตอบรับในความสำเร็จให้เฉลิมฉลองความสำเร็จรุ่งเรืองของท่านเข้ามานะครับโอกาสพัฒนาในเรื่องของการเติบโตการยกระดับเส้นทาง เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะครับในตำแหน่งต่างๆสำหรับบางท่านนะครับหรือในเรื่องของธุรกิจที่ขยายตัวกว้างขวางก็ทำให้ท่านนั้น สามารถขยายตัวได้อย่างรวดเร็วให้โลกทั้งใบนี้อยู่ในกำมือของท่านที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามานะครับหรือใครจะเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ท่านก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับที่มีเข้ามาแต่ท่านก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหานั้นได้ด้วยความปลอดภัยและก็ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จที่จะเข้ามาสร้างความสุขสำราญเบิกบานใจนะครับก็เป็นเส้นทางการงานนั้นที่ เติบโตนะครับใครที่รอคอยการงานมีอาชีพคนว่างงานนะครับที่รอด้วยความหวังรอมาด้วยความ ล้าอะไรต่างๆก็จะมีโอกาสให้ท่านได้รับความสมหวังในช่วงครึ่งเดือน แรกนี้ของกันยายนนี้นะครับที่จะทำให้ท่านได้มีงานทำมีอาชีพที่สร้างรายได้รายรับต่อไปนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าจะเป็นไปในลักษณะใดบ้างนะครับ ท่านจะพบกับความสดใสในเส้นทางการเงินนะครับเดอะซันไพ่ที่ดีที่สุด นะครับเข้ามาออกมาบอกถึงการเงินของท่านที่มีการพัฒนาเติบโตในเส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับมีพลัง passion ในการที่จะดึงดูดเส้นทางการเงินเข้ามามากมายท่านอาจจะพัฒนาด้วยทักษะไอเดียนะครับด้วยหลากหลายที่ ความรู้ ไอเดียที่ดีๆนะครับมาพัฒนาในเรื่องของคุณภาพนะครับ ให้เติบโต ในการที่ ผลผลิตในการงานอาชีพของท่านที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นและก็ส่งผลให้การเงินนะครับได้รับ การยอมรับในทิศทางที่ดีที่มีผลกำไรผลประโยชน์เข้ามานะครับทำให้สู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในเส้นทางการเงินบางท่านก็อาจจะมีการทุ่มเทขยันมากหน่อยนะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกของกันยายนนี้นะครับในการที่จะหาเงินเข้ามาให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะมีการตั้งเป้าหมายในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับ การซื้อจัดหาอะไรต่างๆที่จะมีเข้ามานะครับบางคนก็อยากจะ สร้างบ้านซื้อที่อะไรต่างๆบางคนก็มีรถอยู่แล้วก็อยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่นะครับในการที่จะให้ดีกว่าเดิมหรือใครที่ยังไม่มีรถนะครับก็จะตั้งเป้าหมายในการที่จะหาเงินเก็บเงินมาในการซื้อรถสร้างรถเข้ามานะครับหรือบางคนก็อาจจะมีการตั้งเป้าหมายนะครับในการที่จะซื้ออะไรต่างๆที่อาจจะต้องใช้เงินเยอะนะครับในที่ ทำให้ท่านต้องทุ่มเทเรียกว่า ทุ่ม แบบสุดตัวในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายแล้วก็ท่านได้รับความสำเร็จสมหวังเข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุลรุ่งเรืองเฟื่องฟูให้เกิดขึ้นนะครับในเรื่องการเงินไพ่ใหญ่ขึ้นมาถึง2ใบนะครับมันกระนาบข้างให้ท่านได้รับความสมหวังสู่ชีวิตการเงินที่รุ่งเรืองนะครับที่ท่านมีพลังในการขับเคลื่อนในการที่จะเรียกเงินดึงดูดเงินเข้ามาด้วยการทุ่มเทนะครับก็ได้รับตอบสนองเงินหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มด้วยความสมดุลรุ่งเรืองเฟื่องฟูนอกเหนือจากความสำเร็จแล้วนะครับ ในเรื่องการงานแล้วก็อาจจะทางการเงินนะครับที่เกี่ยวกับการเสี่ยงดวงอาจจะเข้ามาเติมเต็มให้กับชาวราศีพฤษภได้รับด้วยนะครับพอไปเดือสันขึ้นมานะครับก็จะเป็นโอกาสดีๆนะครับทางการเงินที่เข้ามาเติมเต็มในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับ หรือไม่เช่นนั้นถ้าไม่เกี่ยวกับการเสี่ยงดวงใครที่ไม่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงบางทีการเงินนะครับอาจจะเข้ามาเติมเต็มความสมดุลรุ่งเรืองเฟื่องฟูอาจจะเกี่ยวกับบุคคลก็ได้นะครับซึ่งในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ท่านอาจจะมีการเดินทางนะครับไปพบกับใครสักคนหนึ่งในต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับไป พบกับคนที่รักที่เคารพอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ได้รับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆก็มาเติมเต็มหรือบางทีนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่ท่านรักอะไรต่างๆนะครับอาจจะเดินทางมาเยี่ยมมาเยียนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้แล้วก็มาเติมเต็มต่างการเงินต่างทรัพย์สินให้ท่านได้รับเข้ามาเติมความสมดุลรุ่งเรืองเฟื่องฟูในทิศทางที่ดีต่างการเงินที่จะได้รับเข้ามานะครับ ก็เป็นเส้นทางการเงินที่มีความสดใส นะครับในการใช้การจ่ายในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ของกันยายนนะครับท่านก็จะรักษาสมดุลด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับควบคุมสภาวะการจ่ายที่เหมาะสมที่คู่ควรเพื่อให้มีเงินเก็บออมมากยิ่งขึ้นในสู่เป้าหมายของการตั้งเป้าหมายในการที่จะดำเนินการอะไรต่างๆที่ต้องใช้เงินเยอะนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกของกันยายนนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรนะครับก็ คนโสดถ้าอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ก็น่าจะยังรอคอยด้วยความหวังนะครับแต่ก็ไม่ล้านะครับบางคนอาจจะเคยผิดหวังมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก็ยังอยู่ในช่วงของการที่ดูแลกายใจนะครับให้มีความสมดุลให้มีความปลอดภัย เพื่อเติมพลังกายพลังใจของตัวเองให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นมานะครับแต่ใครที่ผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับที่บางทีก็จะเจอรักที่เป็นพิษรักที่ไม่สมหวังสมปรารถนานะครับก็อยู่ในช่วงของการดูแลรักษากายใจนะครับส่วนคนที่ไม่มีปัญหา ในความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ก็อาจจะยังอยู่ในช่วงของการรักษาสมดุลในความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องนะครับที่อาจจะเอาเวลาไปทุ่มเทกับการแก้ไขบริหารการงานการเงินของท่านนะครับเสริม คุณภาพทางการเงินการงานให้เติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นและก็ในเรื่องของความรักแม้อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่ท่านก็ยังเลือกพอสมควรนะครับที่ไม่ปล่อยความรักความสัมพันธ์เข้ามาง่ายๆนะครับต้องให้เป็นรักที่เข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมจึงจะเปิดโอกาสนะครับเพราะว่ากลัวจะมีความรักเข้ามาแล้วทำให้รักเป็นพิษอะไรต่างๆนะครับก็ยังต้องอยู่โสดๆต่อไปนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหาเข้ามานะครับมากระทบกระทั่งในความรักความสัมพันธ์บ้างเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภอาจจะต้องระมัดระวังสักหน่อยนึงนะครับในเรื่องของความรักการใช้ชีวิตคู่ในเรื่องนี้นะครับในช่วงนี้หรือใครที่ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดมีความรักความสัมพันธ์แล้วทำให้เป็นพิษนะครับก็จะ กลับมา เยียวยาแก้ไขนะครับที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นได้เบ็ดเสร็จด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็สร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันที่ไม่ให้ปัญหาความรักความสัมพันธ์นั้นเข้ามาตอกย้ำอีกเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รักษาสมดุลในเดินหน้าด้วยความสุขด้วยความมั่นคงด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนบางสถานการณ์นะครับที่หลายคู่ต้องระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับที่ถ้าท่านไม่ใส่ใจในความรักความสัมพันธ์ ไม่ร่วมแรงร่วมใจในการที่แก้ไขปัญหานะครับก็จะทำให้กระทบกระเทือนในความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องร่วมแรงร่วมใจในการแก้ไขปัญหาที่มีเข้ามานะครับเพราะบางสถานการณ์นั้นก็จะเข้ามากระทบกระเทือนในจิตใจแบบพอสมควรเช่นกันนะครับหากว่า ท่านที่ไม่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจด้วยความร่วมมือที่ดีต่อกันในการแก้ไขปัญหานะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นแตกร้าวได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ใช้ ความร่วมมือในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการคลี่คลายแก้ไขเยียวยาด้วยความปลอดภัยและก็เดินหน้าเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับในการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์ในครึ่งเดือนแรกของกันยายนนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภนะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นนะครับให้มั่งมีสีสุขตลอดกาลครับขอบคุณครับ